สวัสดีจ้า ช่องเกษตรอินทรีย์วิถีลูกอีสาน มื้อนี้สินึ่งปลาอีกจ้ะ เพราะว่าอยู่บ้านมักกินปลา นี่จ้ะ ปลาเบ็ดเพิ่นได้มา นี่จ้ะ วัสดุก็มี เนี่ย ผักนึ่งของเรามีบักบวบ แล้วก็มีกะหล่ำจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้สิตำแจ่วบักม่วง นี่จ้ะ บักม่วงเราสับไว้ บักม่วงอยู่บ้านเรานี่ล่ะ เอ่อ ปลูกตามฤดูของมัน ก็สิมีบักพริก มีกระเทียม มีหอมแดงจ้ะ เนี่ย เนี่ยจ้ะ ก็สิตำ ตำใส่กันแล้วก็ใส่ปลาแดกตอน เดี๋ยวหมักปลาเราก็ใส่เกลือใส่ชูรส นี่จ้ะเกลือกับชูรสเนี่ย นี่ชูรสจ้ะ นี่เกลือจ้ะ เอาเทใส่ผสมกันเนาะจ้ะเนาะ อืม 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 อืมจ้ะ มีกระเทียม มีเกลือ มีชูรส เอาใส่กันแล้วเราก็คน คนมันเข้ากัน อ่า เราก็มาห่อใส่ใบตองจ้ะ นี่ ห่อใส่ใบตองเราก็เตรียมไว้แล้วจ้ะ เดี๋ยวสิห่อแล้วสิเอาใส่หม้อนึ่ง นึ่งให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ กับเดี๋ยวตำแจ่วบักม่วงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ จ้ะ สวัสดีจ้ะ นี่จ้ะนึ่งปลา กินข้าวนำกันเด้อ นี่ตำแจ่วบักม่วงจ้ะ ยายเลาปิ้งกะปู กินกับข้าวใหม่มาเด้อจ้ะเด้อ แซ่บ เนี่ย ตำแจ่วบักม่วงจ้ะ โอเคเนาะจ้ะเนาะ จ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า